อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ BITCOIN นะครับ วันนี้นะครับก็จบ บาร์ของเมื่อวานไปนะครับ เมื่อประมาณ เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับ ผมจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์ทิศทาง BITCOIN ต่อไปนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับเป็น bear bar นะครับ เป็น bear bar นะครับ แล้วก็ได้ trigger low นะครับ โดยสังเกตว่า low ของเมื่อวานเนี่ย ลงมาต่ำกว่า low ของวันที่ห้านะครับ ก็คือมันได้ เป็น follow through selling นะครับ แล้วก็เป็น bear bar นะครับ แต่เนื่องจากว่าบาร์ของวันที่ห้าเนี่ยมันมีหางนะครับที่ เห็นชัดเจนนะครับ prominent tail ที่ low นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็น bear bar ก็จริง แต่ว่ามันก็ปิด ประมาณครึ่งหนึ่งของ ของบาร์นะครับ ซึ่งเป็น weak นะครับ เป็น weak นะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยเป็น เป็น bear body นะครับนะเพราะฉะนั้นมันถือเป็น follow through อย่างหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าปัญหาของมันคือ เนื่องจากมันมี bull เนี่ย bet ที่ buy ข้างล่างนะครับ เวลามองใน time frame ที่เล็กกว่านี้ เช่น time frame เอ่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame สิบห้านาทีหรือ ห้า นาทีเนี่ย เราจะเห็นตรงเนี้ยนะครับ เป็น bear channel นะครับ คืออันนี้เป็น spike แล้วก็เป็น bear channel อยู่นะครับ ดังนั้นจะสังเกต channel ใหญ่ตัวนี้นะครับใน daily chart นะครับที่เป็นสีม่วงๆนี้นะครับ ที่เราลาก high ของวันที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด April นะครับจนถึงประมาณวันที่สี่ เมษนะครับแล้วเราก็ ลากตัว channel line นะครับ โดยเชื่อมต่อ low ของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ ใน leg ที่ลงมาเฉพาะ leg นี้นะครับที่ลงมานะครับ เราจะเห็นเป็น bear channel ใหญ่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย สองวันนี้ลงมาที่ low ของ channel นะครับ ซึ่ง ก็อยู่ใกล้ low ของ ของเริ่มใกล้ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ นะครับ แม้ว่าผมจะมองว่ายังลงอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันอยู่ใน ใน trading range ใหญ่นะครับ ตอนนี้อยู่ใน trading range ใหญ่คือ trading range ใหญ่เนี่ยเป็น เป็น triangle นะครับ แล้วเบรกขึ้นแล้ว fail แล้วลงมานะครับ แม้ว่า target นะที่ผมมองจะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่ามัน อาจจะไม่ได้ลงรวดเดียวนะ เพราะเนื่องจากใน trading range เนี่ยจะมี disappointment นะครับสำหรับทั้ง bull และ bear นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับขึ้นไปก็ disappoint bull นะครับลงมาก็น่าจะ disappoint bear นะครับ แล้วเนื่องจากว่าวันที่หกเนี่ยมันเป็น climax ด้วยนะครับ แม้ว่ามันจะเป็น breakout นะครับ เป็น major move นะครับ แต่ในมุมหนึ่งมันก็เป็น climax ใน time frame ย่อยๆนะครับ bear บางส่วนนะครับที่ short ข้างบนเนี่ยก็อาจจะเริ่ม take profit นะครับ เพราะรู้ว่า โดยหลักการเนี่ยนะครับใน trading range เนี่ยก็ไม่ควรจะ มองลงรวดเดียวนะครับนะครับ แล้วเมื่อทำการ take profit เนี่ยแล้วตลาดเนี่ย reverse กลับขึ้นมานะครับ ก็สามารถไป short ข้างบนได้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น bear บางส่วนก็อาจจะ exit นะครับ อันนี้คือหางที่เห็นเนี่ยคือเป็นส่วนของ bear take profit นะครับ เป็น take partial profit นะครับ ไม่ได้เป็น bull ที่ buy นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เพียงแต่ว่ากำลังของการ take profit เนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เลยทำให้เมื่อวานเนี้ยปิดเป็น bear body นะครับนะครับ แล้วก็ยังเป็น follow through นะครับ เป็น follow through selling ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ในภาพภาพรวมเนี่ย bear ยัง dominate ตลาดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแค่ว่าเราอาจจะมี reversal ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง target ของการ reversal เนี่ยก็คือขึ้นไปที่ low ของวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งเมษนะครับ ที่เบรกลงมานะครับเป็น target แรกใกล้สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดจะขึ้นมานะครับในใน daily chart นะครับ target ถัดไปเนี่ยก็คือขึ้นมาที่ high ของวันที่ ห้า เลยนะครับนะครับ high ของวันที่ ห้า ก็คือเป็น start of sell climax ของชุดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ที่อาจจะขึ้นมาถึง high ของวันที่ ห้า นะครับ แม้ว่าจะขึ้นมาถึง high ของวันที่ ห้า เนี่ยมันก็แค่ทำให้ channel ตรงนี้ broad ขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสลงกลับต่อไปได้นะครับ แต่ถ้า bull เนี่ยแสดงแสดง strength ได้เยอะนะครับ ขนาดนี้นะครับ ขึ้นมาได้ถึง high ของวันที่วันที่ ห้า นะครับ ขึ้นมาเหนือเส้น ยี่สิบ วัน อี เอ็ม เอ ได้นะครับก็ก็แสดงให้เห็นว่า bull เอ่อ bears เนี่ยไม่ได้ strong เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ที่จะเขาเรียกว่ามีdownside ที่จำกัดนะครับ การลงไปลึกมากๆ เช่นลงไปถึงถึงนี้นะครับ ถึง high ของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็อาจจะอาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะลงมาถึงแค่แถวแถวนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับว่ากำลังของ bull ในการในการสู้ระหว่างที่ bear เนี่ยลงมาเนี่ยมันมัน strong แค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากกำลังของ bull ประกอบกับกำลังของ bear เนี่ยเราจะพอประเมินนะครับ เราอาจจะพอประเมินคร่าวๆได้นะครับ ว่าน่าจะลงมาลึกแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันวันถัดมานะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็เป็น bear bar trigger อีกนะครับ ลงมานะครับ break channel ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ close on low เป็น consecutive นะครับ bear นะครับ ก็อันนี้จะไม่จะถือว่าลงลงมาอาจจะลงมาได้ลึกเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้แตะที่เส้น channel line bear channel line แล้วเนี่ย จริงๆ ควรจะมี reverse ขึ้นไปบ้างนะครับ ไม่ไม่ควรลงต่อแบบแบบเลยนะครับ ถ้าลงต่อเลยนะครับ แล้วก็เป็น consecutive bear bar นะครับ แล้วก็ค่อยมาเริ่มทำ channel แถวๆนี้นะครับเอ่อก็อาจจะแปลว่า Bear เนี่ย strong มากมากมากนะครับทำให้ ค่อนข้างเป็นไปได้ที่อาจจะลงไปลึกถึง ถึง high ของวันที่ สิบเจ็ดกุมสิบเจ็ดธันวาปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับกำลังทั้งหมดนะครับ แต่ดูจากอย่างนี้นะครับ ดูจากโดยภาพรวมตอนนี้ที่ปัจจุบันอยู่เนี่ย ผมยังไม่คิดว่ามันจะ ลงไป ลึกถึงตรงนั้นได้เลยนะครับ นะครับเราต้องมีสู้กัน อีกหลายยกนะครับ แล้วก็ ยิ่งตอนนี้ลงมาใกล้ low ของ trading range นะครับ ก็ นะครับ bull จะ strong ขึ้นนะครับ เราจะเริ่มเห็น bull เนี่ย strong ขึ้นนะครับ เราจะเห็น reversal ที่ใหญ่ขึ้นแล้วกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มเห็น trading range ก้อนนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ broad ขึ้น แล้วก็ ถึงแม้ว่าทิศทางจะยังลงอยู่ แต่ก็มันก็จะจะไม่ใช่ bear ที่ strong มากนะครับ ในความเห็นของผมนะครับ ก็ เราต้องตามดูกันนะครับ เราต้องตามดูกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ใน ในใน weekly chart นะเราจะเห็น blue trend line เส้นสีฟ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งตีมานะครับในใน ใน ใน daily chart ใน weekly chart จริงๆก็ตีใน daily chart เนี่ยนะครับเนี่ยครับ pivot สองจุดนี้นะครับ เป็น สอง จุดก่อนที่จะขึ้นมา ถึงแม้ว่าเส้นนี้จะไม่ได้สำคัญมากนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็เป็น guideline หนึ่งที่ผมตีเอาไว้เผื่อนะครับ แล้วก็ เป็นไปได้ว่าลงมาที่เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ อาจจะมี reverse กลับขึ้นไปนะครับ เพราะเพราะเส้นสีฟ้าเนี่ยก็เป็นเป็นเอ่อเป็นแนวรับอันหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ แล้วก็ใกล้ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็อาจจะมี bear เนี่ยที่ที่ take profit แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ bull เนี่ย bet บางส่วนก็มองว่าจะมี reverse ขึ้นไปนะก็เล่น กลับมาเล่นหน้า long ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ค่อยไป take profit ของ bull ข้างบนนะครับ ซึ่ง ซึ่งณตอนนี้เนี่ย ก็ถ้าลงลงมาใกล้ๆแถวนี้เนี่ยก็การ short เนี่ยก็จะอันตรายนะครับสำหรับ การ short แถวแถวสามหมื่นห้าเนี่ยนะครับ ก็จะถือเป็นการ short สามหมื่นสี่ สาม สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้านะครับ การ short แถวๆนี้นะครับ เป็นการ short ที่อันตรายนะครับ ก็ ก็ต้องระวังในการ short เนี่ยต้องระวัง reverse โดยเฉพาะถ้าเห็น หางแบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณบอกว่ามีมีมีการ take profit นะครับ แล้วก็ bear เนี่ย hesitate นะครับ ก็คือไม่ไม่ยินดีที่จะ short ที่ low นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักสักวันสองวันนะครับ bear ที่เหลือก็อาจจะเริ่ม take profit ตามนะครับ แล้วก็ bull เนี่ยที่เห็นอาการแบบนี้เนี่ยก็จะเริ่ม เริ่มลองเสี่ยงดูนะครับว่า จะจะเริ่ม buy ได้ไหมนะครับ เมื่อเมื่อการผสมลงตรงนี้มีมีมากขึ้นถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้เกิด reversal ขึ้นไปได้จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูนะครับว่าแต่เบื้องต้นมีสัญญาณแล้วนะครับว่า bear เนี่ย take profit นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า พอ bear take profit แล้วเนี่ย bull จะผสมลงแค่ไหนนะครับ เราต้องมาตามดูต่อกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมยังมองว่า น่าจะมี reverse ขึ้นมานะครับ เนื่องจากมันอยู่ใน trading range แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ low ของ trading range มันไม่น่าจะลงรวดเดียว นะครับ ก็คือน่าจะมี reverse ขึ้นมาแล้วก็ค่อยลง นะครับ โดยภาพรวมผมยังมองมองอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะเล่นสั้นๆนะครับ จะเล่นสั้นๆ ก็สามารถที่จะมองมอง long หรือว่า buy ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปขายข้างบนได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็กำไรอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็อาจจะเล่น แค่ระยะสั้นๆนะครับ แต่โดยภาพระยะกลางเนี่ยผมยังมองว่ายังยังยังลงนะครับ ยังลงมาล่างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อแล้วเป็นการลงทุนที่ถือระยะยาวนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ก็อาจจะ อาจจะยังต้องรอดูอยู่นะครับ ถ้าใจร้อนนะครับที่ซื้อเลยแถวๆนี้นะครับ ก็ อาจจะต้องโดนลากลงมานะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วไม่ได้ขายนะครับ มันอาจจะกลับลงมาใหม่ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จริตนะครับ อย่างที่เรียนนะครับ ก็ ดูว่าสไตล์การลงทุนการเทรดแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่โดย เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็โดยรวมก็เป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูใน time frame สิบห้านาทีนิดนึงนะครับนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ อ่ามัน ที่ผมมองว่ามันอาจจะขึ้นมาถึง low นะครับของของ คือสูงกว่า low ของของวันที่เอ่อวันที่ห้านะครับ อันนี้เป็น นะครับเป็น low ของวันที่ห้าใช่ไหมอ่าใช่นะครับ เออเดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น low ของวันที่ อันนี้เป็น low ของวันที่ห้านะครับ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของวันที่ห้านะครับ แต่มองใน time frame สิบห้านาทีเราจะเห็น เป็น low ตัวหนึ่งนะครับ ที่เบรกลงมาใน triangle นี้นะครับ อันนี้เป็น ลักษณะเหมือน triangle นะครับ ก่อนที่จะเบรกลงมานะครับ เนี่ยนะครับทำ triangle นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ มีการทำ triangle นะครับ คือทำ higher low ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำ lower high แล้วก็แกว่งต่อนะครับ แกว่ง sideway ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าตัดสินใจเบรกลงนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่จะเป็น final flag นะครับ และโดยเฉพาะพอลงมาอีก สอง leg นะครับ ก็ทำ ทำ bear channel ที่แบบค่อนข้าง broad นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเป็น bear เพราะว่า วันที่หกเนี่ยมัน trigger เห็นไหมครับ มันลงมาต่ำกว่า low ของวันที่ห้าเนี่ยนะครับ อันนี้ถือเป็นวันที่ห้านะครับ แต่ว่าอันนี้มันข้ามเที่ยงคืนของของ ของวันที่ห้ามาแล้วนะครับ ก็ แต่จริงๆ อันนี้วันที่หกนะครับ นะครับ อันนี้เป็น low ของวันที่หกแล้วก็อันนี้เป็น low ของวันที่ห้านะครับ trigger low จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือน bear channel นะครับ ครับใน time frame นี้นะครับ เรา ตีเล่นๆนะครับ ตีเล่นๆนะครับ ไม่ได้จริงจังกับเรื่อง channel นี้นะครับ แต่ว่ายังเห็นว่ายังอยู่ใน channel นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ trigger low เนี่ยก็แล้วก็ปิดเป็น bear นะครับนะครับ ปิดเป็น bear นะครับปิด ปิดตรงไหนเนาะ อ่าปิดตรงนี้นะครับนะครับ แล้วก็ไปเปิดเปิดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นเปิดตรงนี้มาปิดตรงนี้ก็เป็น bear นะแต่เนื่องจากว่า bull เนี่ย show strength นะครับทำให้ปิดที่สูงกว่า middle of day นะครับทำให้วันนี้ ดู bear ดู weak นะครับ สังเกตว่า bull ที่ reverse กลับขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้าง ใน time frame นี้ค่อนข้าง strong นะครับนะครับ ก็เลยเห็นนะครับว่า มันอยู่ใน trading range แน่นอนนะครับ ใน trading range แล้วก็น่าจะมี disappoint bear นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นการ disappoint bear ชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเบรกลงมาแล้วก็เป็น bear follow through เห็นไหมครับ นั้นในใน trading range เนี่ยเราอาจจะมีเห็น break high ของตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่า target ก็ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่นะครับ ประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อย ถ้าผมบอกว่าขึ้นไปนะครับ โดยปกตินะครับ ตัว ตัวนี้นะครับที่เป็น triangle เล็กๆนะครับ ตอนที่เบรกลงมานะครับ ในวันที่ห้าเนี่ยครับ break strong ลงมา ตรงนี้จะเป็น magnet นะครับ ที่ apex of triangle ตรงนี้นะครับ ก็คือสูงกว่าตรงนี้นิดหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นมาแถวๆนี้นะครับ ตรงแถวๆนี้นะครับก็ จริงๆ จริงๆ start of sell climax อาจจะขึ้นถึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น apex of triangle นะครับ พอดีด้วยนะครับ ก็อาจจะมี reverse ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาสูงกว่า low ตรงนี้นิดนึงนะครับนะครับ ตรงนี้แค่แตะแตะเห็นไหมฮะ high ตรงนี้ reverse ขึ้นมาวันเนี่ยแสดงถึง bear ที่ยัง strong อยู่นะครับ แล้วก็ลงมาต่อนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยใน trading range เนี่ยอาจจะมีกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งซึ่ง bull เนี่ยจะพยายามนะครับขึ้นมาเหนือ เหนือ high ของตัวนี้เพื่อเพื่อสร้างให้ตัวนี้เนี่ยมันไม่มันไม่เป็น bear channel นะครับ เพราะตอนนี้ มันยังเหมือนมันเป็น bear channel อยู่นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือน bear channel อย่างเงี้ย คร่าวๆนะครับคร่าวๆเนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือน bear channel อยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้มันดู ดูดู ดูยังเป็น bear อยู่เยอะนะครับ ยังเป็น bear อยู่เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย bull จะพยายามทำลาย bear channel ชุดนี้นะครับ โดยการ ขึ้นมานะครับ เหนือ high ของตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อทำให้ก้อนนี้ มันดูไม่เหมือน bear channel นะครับ เป็น trading range นะครับนะครับแล้วเพิ่มโอกาสที่จะเป็น final flag นะครับ แล้วก็ break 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 ลงมา แล้วก็อาจจะทำ higher low หรือว่าทำ lower low นะครับ major trend reversal กลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไป reverse ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ bull หวังจะกลับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็น start of sell climax ที่เป็นน้ำตกตกเหวลงมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน trading range นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย มันจะต้องขึ้นมาที่หนึ่ง May low นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ที่เราคุยกันไว้นะครับ อ๋อ เนี่ยนะครับ ผมตีไว้แต่ผม อ่าอันนี้ดีกว่านะครับ เอาเป็น นะครับหนึ่ง May low นะครับ อันเดียวกันนะครับ อ่า โอเคนะครับฉะนั้นเราจะกลับนะครับ bull จะพยายามอย่างน้อยนะครับ ก็ควรจะกลับขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ต่ำสุดเลยนะครับ อันนี้คือคือ maximum เอ่อ minimum เลยนะครับ ที่ bull เนี่ยเป็น target ของ bull คือขึ้นมาตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ ที่เป็นที่เป็น minimum นะครับ แต่ว่าควรจะถึงตัวนี้นะครับ ควรจะถึง one May low เนี่ยนะครับ เพราะเพราะผมยังมองว่าก้อนนี้เนี่ยน่าจะ แต่ถ้ามันไม่นะครับ ก็คือมันไม่กลับขึ้นมาตรง start of sell climax ตัวนี้ หรือแม้กระทั่งมาแตะ low นี้นะครับ แล้วก็ยังคงแกว่งเป็น bear channel นะครับนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเบรกลงอีกรอบนะครับ ซึ่งทำให้ bear เนี่ยดู strong มากนะครับ ถ้า break channel นี้ลงไปแบบที่ผมบอกในใน daily chart นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังไม่คิดว่า bear จะจะจะทำได้ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ คือคือคือไม่ยอมขึ้นมาจนถึง start of sell climax ตรงนี้ หรือขึ้นมามา test low ที่มันเบรกลงมานะครับ ถ้ามันไม่ไม่ทำอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ก็อันตรายสำหรับ bull อย่างมากนะครับ ก็อาจจะลงไปลึกมาก เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่ายังอยู่ใน trading range เนี่ยโอกาสที่จะมี reverse เนี่ยสูง เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีการ ขึ้นมานะครับ แล้วก็แล้วก็ ผมยังมองว่า ชุดนี้จะมีความพยายามนะครับ อาจจะลงมาตรงนี้แล้วก็ทำ higher low นะครับ major trend reversal เพื่อกลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังภาพรวมๆยังยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรืออาจจะจากตรงนี้เนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ เพราะนี้ก็เป็น เป็น leg ที่ที่ดู strong นะครับ ที่ reverse ขึ้นมานะครับ อาจจะ อาจจะตรงนี้อาจจะเป็น resumption ขึ้นมาต่อนะครับ เป็น leg ที่ สอง ถ้าจะเบรกดีนะครับ break break high นี้ดีนะครับ ก็ก็อาจจะมี major move ขึ้นไปได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเบรกตรงนี้ดีนะครับ เราก็อาจจะวัด major move ตรงนี้ได้นะครับ อย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมครับมันจะกลับขึ้นมาที่ หนึ่ง May low เป็นอย่างน้อยนะครับถ้า break high นี้แบบ strong แล้วสวยๆนะครับซึ่งก็จะเลย target นี้กับ target นี้ขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิด break แบบ break high นี้แบบ weak นะครับก็อาจจะแค่ ขึ้นมาแถวๆนี้แล้วก็ลงนะครับซึ่ง ถามว่าดีไหม ถ้าไม่แตะนะครับก็อาจจะ ไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าก็ก็เป็นไซน์ที่ดีเพราะขึ้นมาเหนือ high นี้แล้วนะครับขึ้นมาตรงนี้ นะครับมันทำลาย bear channel แล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่ลงมาแล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ยังยังต้องดูตามต่ออีกทีนะครับว่าว่า ว่ามันจะจะทำยังไงนะครับตอนนี้อย่างที่เรียนนะครับก็ยังอยู่ใน bear channel นะครับ นะครับ bear channel ยังคง ยังคง ยังคงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำสีหน่อยนะครับ อ่านะครับใน bear channel นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราตามดูกันอีกทีนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ BITCOIN ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ